ครับ วันนี้เรามาอยู่กับช่องบังงะอาร์มั่ว XD กับบังงะเรื่องแต่งเขยเข้าบ้าน ตอนที่ ยี่สิบหก ก็อันนี้ก็เอ่อผมได้เปลี่ยนแอปอัดใหม่นะครับ แล้วก็คือถ้าพูดผิดหรือบางทีอาจจะอ่านไม่รู้เรื่องหรืออ่านไม่ออก ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ เพราะว่าอยู่ดีๆสมองจะโง่นะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลย ไป ตอนที่ ยี่สิบหก พี่คะ ชิลลี่ซื้อคฤหาสน์หลังนี้ คฤหาสน์หลังใหญ่นี่เองเหรอคะ นี่มันหรูหรามาก เกินไปแล้วมั้ง เกินไปแล้วมั้งเนี่ย เพราะเรื่องชั้นของฉัน ที่รวยที่สุดในห้องของฉันยังไม่รวยค่ะ ยังไม่รวยเท่านี้เลย ชิลลี่ อะไร ไม่มีสัมมาคารวะเรียกพี่เขยสิ เป๊ะ <laughs> พี่เขย นี่เป็นครั้งแรก นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่เธอเรียกเราว่าพี่เขยเนี่ย ฉันปลื้มใจจริงๆ ที่นี่มัน ก็เหมือนว่าจะใช้ชีวิตเหมือนคนรวยเลยนะเนี่ย พี่เขย พี่ทำไมถึงได้มีเงินเยอะขนาดนี้หรอคะ ด้วยวิธีที่ไม่เหมาะสมหรือเปล่า อาชีพสุจริตนะอย่าคิดมาก เธอยังไม่บอกเลยนะ ว่าวันนี้เธอมาทำอะไรกันแน่ อะ ถ้าไม่เตือนฉัน ฉันเกือบลืมไปแล้วนะเนี่ย อีกสองวันจะมีงานเลี้ยง พี่น้องที่มหาลัยของเรานายรับปากไว้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่หรอ ว่าจะไปร่วมงานกับฉันน่ะ ช่วงนี้ฉันตามหาตัวนายไม่เจอ พี่ก็พูดอยู่บ่อยๆว่านายกำลังยุ่งฉันก็เลยมาหานายถึงที่นี่เนี่ย อ๋อ ที่เธอพูดก็คือเรื่องนี้นี่เอง นาย นายคงจะไม่เล่นลูกไม้ว่าจะไม่ไปหรอกใช่ไหม ถ้าคนพวกนั้นรังแกฉันอีกล่ะ นึกว่าก่อนหน้านี้เจนนี่แค่จะพูดขอไปทีซะอีก ถ้าเธอกลัวจะถูกแก้แค้นจริงๆเธอก็ไม่ต้องไปก็จบแล้วไม่ใช่หรือไง ไม่ได้ไม่ได้ ถ้า หดหัวอยู่ในกระดองเป็นเต่า หลังจากนี้ฉัน จะเอาหน้าที่ไหนไปโรงเรียนล่ะ ในเมื่อนายรับปากไปแล้ว นายรับปากจื่อฐานไปแล้ว นายก็ต้อง พาเธอไปสิ ก็ได้ก็ได้ นะ เฮ้ แค่นี้ก็ได้แล้วนะ เออ เรื่องก่อนหน้านี้ นายห้ามคิดเล็กคิดน้อยเด็ดขาดเลยนะ ที่ฉันพูดอะไรอยู่เนี่ย เธอพึมพำอะไรนะรีบมา ด้วยสิวันนี้ฉันจะลงครัวทำอาหารเอง ที่รักฉันช่วยเองค่ะ อืมอืมฉันอยากกิน ซี่โครงหมูเปรี้ยวหวาน หนึ่งเดือนต่อมา คลินิกเฉียนคุณเฉียนถางเฉียนคูนถาง เหลียนชิง ดูคุ้นชินกับที่นี่มากขึ้นเรื่อยๆ ช่วงนี้เพื่อนร่วมรบ ของเธอก็ไม่มีข่าวคราวเลย จะพูดอะไรกับเธอในตอนนี้ จะโหดร้ายเกินไปหน่อยหรือเปล่านะ อะแฮมคือว่า เท่าแก่ ถ้าคุณไปแล้วโรงหมอนี่ ที่นี่จะทำยังไงล่ะคะ เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงหรอก อีกไม่กี่วันข้างหน้าจะมีแพทย์แผนจีน ที่มีชื่อเสียงคนอื่นมาแทนแล้ว จริงสิ เรื่องเพื่อนร่วมรบของเธอ ฉันไว้วาง คนให้ไปสืบหาแล้ว น่าจะเร็วๆนี้แหละ ฉันจะแจ้งให้เธอรู้ทันทีได้ได้รู้ข่าวคราว ค่ะ ขอบคุณค่ะเท่าแก่ กุญแจนี่ ฉันให้เธอ พอฉันไปแล้วเธอก็อยู่ในคฤหาสน์ นี้ได้ตามใจชอบเลยนะ พอทุกอย่าง ของฉันมั่นคงแล้ว ฉันจะรับเธอไปที่เมืองเจียงด้วย เท่าแก่อย่าทำแบบนี้สิคะ ฉันติดหนี้คุณคุณ คุณมาสองครั้งแล้ว คุณให้ฉันอยู่ต่อฉันก็ปกป้องโรงหมอให้ได้อย่างแน่นอน ฉันเห็นเธอเป็นเพื่อน ไม่ได้ให้ติดหนี้อะไรสักหน่อย ที่รักคะ ต้องไปแล้วนะคะ ไม่อย่างนั้นพวกเราจะตกเครื่อง ฉันต้องไปแล้ว มีเรื่องอะไรก็โทรมาหาฉันนะ อืม เมืองเจียงคฤหาสน์หลี่หมิง ละเอียดรอบคอบหน่อย ละเอียดรอบคอบกันหน่อยดินะ ระวังอย่าทำข้าวของแตกล่ะ อาชิน ผมตั้งหน้าตั้งตารอคุณมาตลอดเลย คุณชายเจียงไม่เจอกันนานเลยนะครับ ไอ้จับมือให้ไฟ อะไรวะไม่รู้ เอ็ม อาร์ คืออะไรวะ ประธานเจียงขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่คุณทำไว้เพื่อพวกเราในเมืองเจียง แล้วก็ยังช่วยจัดหาที่อยู่ให้พวกเราอีก ไม่ต้องเกรงใจขนาดนั้นก็ได้หรอก ไม่ต้องเกรงใจกันขนาดนั้นหรอก ชิลลี่ก็เพื่อนผม ก็เหมือนพี่น้องฉัน เรื่องนี้ควรทำอยู่แล้ว และอีกอย่าง พวกเธอก็เป็นหุ้นส่วนของเจียงกรุ๊ป เรื่องเล็กน้อยอย่างนี้ ไม่ต้องเอามาใส่ใจหรอกนะ งั้นเรื่องในเมืองเจียงหลังจากนี้ก็รบกวนด้วยนะ <laughs> ไม่ต้องพูดคำที่เป็นวิธีรีตองกับฉันหรอก ฉันก็บอกไว้แล้วไง ว่าพี่น้องกันไง จริงสิ อาชิน วันนี้นายนัดคนร่วมอาชีพ นายมาด้วยคนหนึ่ง ฉันอยากจะแนะนำให้รู้จักสักหน่อย ที่รัก ดูสิ ฉันยังต้องจัดการของอีกธุระ <coughs> ฉันยังต้องจัดการธุระอีก ของพวกนายมีธุระก็ไปกันเถอะ พระราชวังหมิงถิง คนคนนี้ไม่ได้เป็นแค่ศาสตราจารย์ด้านการแพทย์ แต่ยังเป็นหมอที่มีชื่อเสียงในเมืองเจียงอีกด้วย เขาเปิดคลินิกแห่ง เขาเปิดคลินิกใหญ่แห่งหนึ่งด้วย มีชื่อว่าซิงเฟิงถาง ฉันว่านายเปิดโรงหมอที่เมืองเจียงต้องน่าสนใจแน่ๆ ให้ฉันแนะนำพวกนายให้รู้จักหน่อยแล้วกัน แต่ว่า แต่ว่าอะไร หมอนี่ติดพันน้องสาวของฉัน เธอปฏิเสธเพราะนาย เพราะฉันงั้นเหรอ ถูกต้องแล้ว เธอบอกว่านายเป็นไอดอลของเธอ ถ้ามีคนอยากให้เธอตกรัก ตกหลุมรัก ก็ต้องไปให้ถึงระดับนายให้ได้ก่อน มาแล้ว ไฮ ไฮ <coughs> ไม่เจอกันนานเลยนะ คุณเจียงหลานไม่เจอกันนานเลยนะครับ นายน่ะเหรอ คือฉินลี่แพทย์อัจฉริยะที่เจียงหลานเคารพนับถือมากที่สุดนะ สวัสดีครับ ผมฉินลี่ ฉัน ฉันก็นึกว่าจะเป็นคนที่เก่งกว่านี้ซะอีก ที่แท้ก็แค่คนบ้านนอกคอกนา นี่เจียงหลานพูดอะไรกับเขากันแน่เนี่ย เขาถึงได้ขุ่นเคืองฉันแบบนี้ เสี่ยวหลาน เสี่ยวหลาน <coughs> เสี่ยวหลาน คนแบบนี้ไม่คู่ควรที่เป็นคู่ต่อสู้ฉันเลยนะ ก็ได้จบตอนที่ยี่สิบหกกันไปแล้วนะครับทุกคน ตอนที่ยี่สิบเจ็ด นี่เจียงหลาน พูดอะไรกับเขากันแน่ เขาถึงได้คิดลบกับฉันขนาดนี้ ฉันเรียนปริญญาตรีเอกด้านการแพทย์ มาจากมหาวิทยาลัยอโล เอล ทำไมมันอ่านยากแบบนี้ โลบิสเอโลบิสใช่ไหม อโลบิสจากอเมริกานะ ถ้าอ่านผิดก็ช่างหัวมันไปนะครับผมถือว่าอ่านแบบเรียนจบมาจากมหาวิทยาลัยที่อเมริกานะ และได้รับรางวัลทางการแพทย์นานาระดับนานาชาติมากมายเขาล่ะ คู่ควรจะเปรียบเทียบกับฉันงั้นเหรอ แม้แต่เรื่องเอี่ยว แม้แต่เรื่อง แม้แต่เนื่อง เนื้องอกที่รักษาได้ยากของประธานาธิบดีของอเมริกาฉันก็เป็นคนรักษาจนหายมาแล้วก็ทำอะไรได้บ้างล่ะ โอ้โหโอ้โห แล้วนายรู้ได้ไงว่าชิลลี่เทียบกับนายไม่ได้ บางทีนายอาจจะมีเรื่องที่ต้องเรียนรู้จากเขาอีกมากก็ได้ เถอะนี่ไม่รู้เหรอไงว่าฉัน วันนี้ฉันลางาน คุณหมอเสี่ยรีบมาที่โรงพยาบาล คุณหมอเสี่ยรีบมาที่โรงพยาบาลเถอะค่ะคนไข้ห้อง เก้าศูนย์สาม ที่คุณรักษาก่อนหน้านี้จะไม่ไหวแล้วนะคะ อะไรนะ ฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้ อาเจียงเสี่ยวหลาน คนไข้คนหนึ่งของฉันเกิดเรื่องนิดหน่อยวันนี้ฉันอยู่ด้วยไม่ได้แล้วล่ะ ไม่เป็นไรเว้ย เวินโป เอ้าเมื่อกี้มันไม่ใช่ชื่อเวินโปนี่ ไม่เป็นไรเวินโป งานของนายต้องมาก่อนสิ เอ๊ะ คุณหมอเสี่ยเราขอติดตามคุณไปได้ไหมคะ ไม่แน่ว่าชิลลี่อาจจะช่วยคุณได้ก็ได้ เขาเหรอ ฮะ ถ้ากล้าก็ตามฉันมาได้เลย ก็ได้ นายพูดเองนะ ถ้านายทำทุกอย่างคนเดียวได้ ไม่แน่ว่าฉันอาจจะมองนายในมุมใหม่ก็ได้นะ ไม่อย่างนั้น จากนี้ไปก็ไม่ต้องมาตอแยฉันอีกแล้ว จริงๆเลยจะเอาฉันไปเป็นเกาะกันบ้างสินะ ตอนนี้คนไข้ เป็นยังไงบ้าง ได้เอายาที่ฉันเตรียมให้ก่อนหน้านี้ ให้เขาตรงเวลาหรือเปล่า คุณคุณคุณหมอเสี่ยเหมือนว่าคนไข้จะไม่ไหวแล้วนะคะ <coughs> คุณหมอเสี่ย มาได้สักที นี่พวกคุณกำลังจะทำอะไร ชีวิตของนายน้อยพวกเราตกอยู่ในอันตราย เสี่ยเหวินปอ นายทำบ้าอะไรลงไป นายสัญญาว่าจะรักษานายน้อยของเรา ให้หายดีแต่นายทำผิดคำพูด ไม่ไม่ ไม่มีอะไร มีมีมีอะไรก็ค่อยพูดกันสิวะ วิธีรักษา ของผมไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ ให้ผมเข้าไปดูก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกที ให้บทเรียนให้ก่อน ดีกว่า เผื่อว่านายจะซื่อสัตย์ เผื่อว่านายจะไม่ซื่อสัตย์ หยุดนะ คุณทำอะไรเขาตอนนี้ไม่ได้เป็นผลดีกับนายน้อยของคุณหรอกนะ ให้เขารีบเข้าไปดูยังจะดีกว่า แกเป็นใคร เพื่อนของไอ้สวะนี่เหรอ แกก็อยากโดนด้วยสินะ ไปนะ ผมแค่จะเตือนคุณว่า ไม่แน่ว่า นี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนก็ได้ จุดเปลี่ยนงั้นเหรอ อาการของคนไข้ตอนนี้ ยังไม่ได้เห็นเลย ใครจะกล้ารับประกันได้ว่าจะแย่กว่าก่อนหน้านี้หรือเปล่า เหมือนว่าหมอนี่ จะ พูดมีเหตุผลนิดหน่อยนะ โชคร้ายจริงยังไม่ทันแสดงอำนาจให้เห็นลี่เห็นเลย ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ รับมือยากแบบนี้ซะแล้ว นี่ นายยังลังเลบ้าบออะไรอีก รีบไปดูเลย ไม่อย่างนั้นฉันไม่รับประกันหรอกว่าว่านายจะถูกถลกหนังของนายต่อหรือเปล่า พิษในตัวของคนคนนี้ค่อนข้างซับซ้อน ตอนนี้ไม่รู้สึกถึงพลังชีวิตเลย รู้สึกเหมือนว่ามีบางอย่าง อะไร รู้สึกว่า มองข้ามอะไรบางอย่างไปเลยแฮะ ไหนดูหน่อย สิ หมอนี่ยืนอยู่ข้างหลัง ฉันจะทำพลาดไม่ได้เด็ดขาด รวบรวมสมาธิ ฉันคือหมอเสี่ยเวินปอ หมอเสี่ยเวินโปนะ ไม่ว่าอุปสรรคอะไรก็ผ่านมาหมดแล้ว เหมือนปกตินั่นแหละ ผ่านไปได้สบายอยู่แล้ว คุณหมอเสี่ย เดี๋ยวก่อน หมอฉินอยากจะฆ่าฉันเหรอ ผมกลัวว่า เข็มนี้ ฉีดเข้าไปแล้วอาจจะทำให้คุณตายซะเองนะ ดูตรงนี้สิ นี่นี่มัน อักเสบขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ไม่คิดเลยว่าอาการป่วยจะเปลี่ยนไป วิธีเดียวที่จะรักษาเขาได้คือต้องเปลี่ยน เครื่องในตัวของเขาให้ ให้หมด เอ๊ะ ช่วยเขาสิ นายยืนบื้อทำอะไรอยู่ ผม ผมว่าคงสายไปแล้ว มาช่วยกันสิ จับยึดแขนขาของเขาไว้ นี่แกจะทำอะไรคุณชายของฉัน ทำอะไรสิ มั่วซั่วกับเขาไม่ได้นะ แม้แต่ฉันก็ยังทำอะไรไม่ได้ นายกลับมา ดึงดันพยายาม นายไม่ดูเลยเหรอว่าที่นี่คือที่ไหน หุบปาก หุบปากซะแล้วดูฉัน โรงพยาบาลแห่งแรกของเมืองเจียง เรียบร้อย เดี๋ยวอีกสักพักเขาก็น่าจะฟื้นแล้ว ต่อไป ฉันจะจัดยาให้เขา แล้วก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วล่ะ ตัวเลขกลับมาเป็น ตัวเลขกลับมาเป็นปกติแล้ว นายน้อย นายน้อย ตื่นขึ้นมาสิครับ ผมนึกว่าคุณจะ อึ๊บ คุณกลาง คุณกลางเราอยู่ที่ไหนแล้วครับ เราอยู่ที่โรงพยาบาลเจียงครับ เมื่อกี้คุณหมอฉิน ท่านนี้ช่วยชีวิตคุณไว้นะครับ คุณชินขอบคุณ ที่อยู่ คุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง หมายความว่าคุณรู้จักผมกันเหรอครับ ก็ได้จบตอนที่ ยี่สิบเจ็ดไปแล้วนะ ก็มาต่อกันเลยนะครับ ก็เมื่อกี้ไปทำอะไรกินนงกินน้ำมานะครับ ก็ ต่อกันเลยนะครับ ตอนที่ยี่สิบแปด อะ ขอโทษครับ ผมนึกว่าคุณคือเพื่อน อ่าขอโทษครับ ผมนึกว่าคุณคือเพื่อน ที่ผมเคยเจอที่สางจริงนะครับ สางจริง สางจริงอีกแล้วงั้นเหรอ นี่มันแค่เรื่องบังเอิญเหรอ คุณหมอเฉิน นายน้อยของพวกเรา พ้นขีดอันตรายแล้วสินะครับ ไม่มีปัญหาใหญ่อะไรแล้วนะครับ แต่ผมขอดูประวัติผู้ป่วยเขาด้วยนะครับ ผมจะออกยาให้เขาสักหน่อย รบกวนด้วยนะครับ คุณหมอชิน นึกไม่ออกเลยว่า ฉันมีญาติอะไรที่ไหน ดูเหมือนว่าฉันจะต้องหาโอกาสไปที่ศาลจริงเพื่อตรวจสอบดูสักหน่อยแล้ว คุณหมอเฉินครับ ช้างเฟิงถาง ช้างเฟิงถางของคุณ ของผมยังขาดรองหัวหน้าแผนกแพทย์แผนจีนอยู่นะ อีกตำแหน่งหนึ่งไม่ทราบว่าคุณสนใจบ้างหรือเปล่า หืม ที่พูดแบบนี้ก็จะเตือนว่า เพียงเตือนเพราะว่าเฉินคุณถาง ของผมควรจะ เปิดรับหัวหน้าแพทย์แผนจีนสักคนดูสินะ เออ คุณหมอเฉิน วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ ไว้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว ผมจะต้องตอบแทนคุณแน่ๆเลยครับ ไม่ต้องเกรงใจขนาดนั้นหรอกครับ วันนี้ผมก็แค่บังเอิญพบกับคุณ คุณกลาง อีกสามวัน ข้างหน้าช่วย จองห้องส่วนตัวที่สวรรค์พลในเมืองเจียงให้ทีนะ ครับ นายน้อย ถึงตอนนี้ ผมหวังว่าคุณหมอชิน จะมาเป็นเกียรติให้ผมบ้างนะครับ ครับ พักผ่อนก่อนนะครับ ผมรบกวนคุณมาเยอะแล้ว จริงสิ นายลองเดาดูซิว่าใครมาช่วยนาย เท่าที่เห็นเหมือนว่าเขาจะไม่ใช่คนธรรมดาเลยนะ ใช่ <coughs> ใช่ บริการของเขา เรียกว่าคุณชายสเวีย สวี คุณชายวี สวี คุณชายสวี สวี ยังพูดสำเนียงทางยังพูดสำเนียงทางเหนืออีกด้วย เป็นไปได้ว่าพวกเขามาจากตระกูลเสวียแห่งซ่างจิง ตระกูลเสวียงั้นเหรอ ใช่ ตระกูลเสวียเป็นตระกูลเก่า แก่ของซ่างจิงเหมือนกับตระกูลเจียงของเรานั่นแหละ เราโดนล้างแค้นจาก โดนล้างแค้นอยู่แล้วตระกูลหลักในซ่างจิงก็ได้ เราออกมา นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าก่อนหน้านี้ ฉันให้นายหาหยกเลือด เพื่อเป็นของขวัญให้นายท่าน ให้คุณท่านตระกูลใหญ่ในสัปดาห์หน้า ไม่คิดเลยว่าจะได้ยินข่าวการป่วย ของตาแก่นั่น ตระกูลเราทำอะไรไม่ได้ชั่วคราว แต่ไม่คิดว่าจะไปรบกวนนายอีก นายบอกว่าเราเป็นพี่น้องกัน นายบอกว่าเราคือพี่น้องกันไม่ใช่หรอ และฉัน ความหมายของนายก็คือ แค่การรักษาอาการป่วยเองไม่ใช่หรอ ให้ฉันจัดการเถอะ ดีจริง ฉันสิ ทางน้องสะใภ้น่ะ ฉันให้บริษัทเครื่องสำอางติดต่อไว้แล้วนะ นายวางใจเถอะ ขอบใจนะ สามวันต่อมา สวรรค์บนดิน R B A B A R คืออะไรวะ ถ้าไม่ใช่พวกเขาวันนี้ฉันอาจจะมาดื่มที่นี่กับพวกนายไม่ได้หรอกนะ อ้าว เอา ดื่มแก้วนี้ให้กับคุณชินของอัจฉริยะของเรากันเถอะ คุณชายเสวียเกรงใจกันเกินไปแล้วนะครับ แต่ร่างกายของคุณเพิ่งจะฟื้นตัวดื่มน้อยหน่อยจะดีกว่านะครับ <laughs> มีนายอยู่ด้วย ผมต้องกังวลอะไรอีกล่ะ จะว่าไปคุณหมอเฉิน นี่คุณไม่รู้สึก หรือว่าอยากรู้อยากเห็นและตกใจกับตัวตนของผมบ้างเหรอ ในสายตา ของผมก็เห็นคุณเป็นคนไข้คนหนึ่งเท่านั้นแหละครับ เยี่ยมมาก สเปคของผมเลยเป็นเพื่อนกับผมเถอะ อย่ายืนดูแบบนั้น อย่ายืนดูแบบนั้นสิ มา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 สนุกกันสิ คุณชายสวีอุตส่าห์มาทั้งทีเลยนะ หมอนี่เป็นคนของพวกนายงั้นเหรอ เมื่อกี้มันทำไวน์หกใส่เสื้อฉัน ก็ได้จบตอนที่ ยี่สิบแปด ไปแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และรอติดตามกันในตอนต่อไป ขอบคุณสำหรับทุกคน ที่ติดตามดูกันมาจนจบด้วยนะครับ ก็ ก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ ทุกคนก็อันนี้ทำคลิปด้วยใจล้วนๆเลยนะครับ ทุกคนก็